รู้ไว้ใช่ว่าใส่ปวดบ่าแบกหาม อาการปวดคอบ่าร้าวขึ้นศีรษะนะคะ มักพบได้บ่อยหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองเป็นไมเกรนหรือเปล่านะคะ แต่ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนยังไม่รู้และคนไข้ที่เข้ามารักษาเนี่ยก็จะมาด้วยสาเหตุนี้เหมือนกันค่ะ นั่นก็คือกล้ามเนื้อคอบ่าตึงตัวค่ะ วิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นง่ายๆนะคะ สามารถใช้การประคบร้อนได้นะคะ โดยเราก็จะใช้ถุงประคบเนี่ยประคบบริเวณที่เรามีอาการปวดหรือตึงนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เพื่อลดอาการปวดและช่วยในการคลายกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็ถัดไปนะคะจะเป็นการสอนยืดกล้ามเนื้อคอบ่านะคะ วิธีการง่ายๆก็คือ ถ้าเราต้องการยืดฝั่งขวาเนี่ยเราก็เอียงศีรษะไปฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็ใช้มือข้างขวาเนี่ยไพล่หลังไว้นะคะ แล้วก็ใช้มือซ้ายในการดันศีรษะลงไปอีกฝั่งตรงข้าม และจะรู้สึกตึงๆที่บริเวณบ่าข้างที่เราต้องการยืดค่ะ โดยหลักการสำคัญของการยืดกล้ามเนื้อนะคะ ความรู้สึกที่คนไข้จะได้รับต้องรู้สึกแค่ตึง แต่ว่าไม่มีอาการเจ็บนะคะ เราจะยืดค้างไว้ทั้งหมด สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะคะทำทั้งหมด สิบ ครั้งต่อเซต วันหนึ่งอาจจะทำสามเซตก็ได้ค่ะ หากทำตามวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญได้ที่ Refreshy Clinic นะคะ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บเรื้อรังนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บซ้ำและให้ทนต่องานที่เราต้องกลับไปทำค่ะ